สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาขยะไปขายค่ะ นี่ค่ะ เดินไปเลย ฮัลโหล Gucken Post. ฮัลโหล นี่ค่ะ เอาขยะไปขาย ตรงนี้ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
Ich du hast gesagt, nicht? Ich habe gesagt, von 95 die macht voll sauber und alles in Ordnung. Den kann man mal benutzen ohne Reparatur noch. 96. 96. Nur wie ich auch rein. Ah, Gerhard hat gesagt, nur so. Ich sag, nein. Nein, nein. Nein, ich habe doch gesagt, wenn wir kann man mal noch sparen ein Jahr mindestens. Ich habe ja gesagt, aber du hast vielleicht nicht.
เนี่ย
Ja, sicher.
เริ่มทำงานแล้ว
Ja.
หนึ่งขวด หนึ่งขวดมันจะประมาณนี้
Jetzt ich habe gesagt,
สองขวด
machen ich habe das nicht so gemacht.
สองขวดที่เราหยิบจากเนี้ย 1 ยูโรแล้ว สองและ 2 ยูโร เออ เราได้เยอะนะนี่ เพราะว่าเรานี่มีตั้งสองถุงใหญ่เนี่ย อุ๊ย กลับคืน Warum? Hier. ฮัลโหล มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ ไหน อ๋อ โอ้ ต่อไปเริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่อีกแล้ว เริ่มใหม่ เมื่อกี้มันเหมือนเข้าไปอีกช่องหนึ่งอะ เราต้องแบบ ต้องอันนี้เข้าไป เออ แบบนี้ เราเอาขวดเบียร์แบบนี้ไปก็ได้เข้าไปก็ได้ ว่าเราจะได้กี่บาทจ้ะ โอ้3 ยูโรแล้ว สี่ 5 ยูโร เหลืออีกถุงหนึ่งหก โอ้6 ยูโรแล้ว7 ยูโรแล้ว7เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอ้บิลออกมาแล้ว นี่บิลออกมาแล้วเราได้เท่าไหร่ 13.25 ยูโร แต่อันนี้ทำไมมันเข้าไม่ได้อะทั้งนี้มันมีตราแต่มันเข้าไม่ได้ งงเหมือนกันอะโอเคคลิปนี้แค่นี้จ้ะเฟรดเดินตามแล้ว <laughs> เฟรดมาแล้ว Reisen langsam hierเอา hier kommเอาอะไรเนอะ hierเอา drei und dann hier ich probieren warum kann ich nochmal hier sagen
Vielleicht so.
โอเค
Kopf jetzt rumdrehen, so rum, ja.
Probieren ทำไมมันไม่เข้า นี่
Ja, ich kann gut probieren, ne?
โอเค no problem โอเค ไปซื้อของก่อน
An die gehabt wird, dann ist kein Problem. Weißt du?